พูดจริงๆนะ เดือนเดือนหนึ่งนี่อาไม่ค่อยได้ใช้เลยไฟฟ้าน่ะถ้าจะเก็บเพิ่มนี่เก็บจากสองคนนี้
เฮ้ย
เออ
วันๆในอาอยู่แต่ข้างนอกไม่ค่อยได้ใช้ไฟอะไรหรอกอยู่บ้านน้อยจะตายไปเออเก็บที่สองคนเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ย
ทำอย่างนี้ได้ยังไง จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าใครใช้มากใช้น้อย
เออ
เออ
ถ้าเรียกเก็บเท่าๆกันแล้วไม่ยอม เกี่ยงกันนักใช่ไหมคงต้องใช้วิธีนี้ บิลค่าไฟเดือนเนี่ย ห้าพันกว่าบาทเลยนะคะ
ฮะ
เห็นทีต้องเก็บเพิ่มอีกคนละห้าร้อยต่อเดือน เริ่มจากเดือนนี้เลย
ฮะ
โอ้ยนี่ซีเรียสนะ ตลกกันอยู่ได้ แก่ๆกันแล้ว
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไหนใครแก่
ก็ดูจากสีผมสิ
งั้นไม่เกี่ยว
อาจจะบอกให้นะแอน พูดจริงๆนะ เดือนเดือนหนึ่งนี่อาไม่ค่อยได้ใช้เลยไฟฟ้าน่ะถ้าจะเก็บเพิ่มนี่เก็บจากสองคนนี้
เฮ้ย
วันๆในอาอยู่แต่ข้างนอกไม่ค่อยได้ใช้ไฟอะไรหรอกอยู่บ้านน้อยจะตายไปเออเก็บที่สองคนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอย่างนี้ได้ยังไง จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าใครใช้มากใช้น้อย
เออ
เออ
ถ้าเรียกเก็บเท่าๆกันแล้วไม่ยอม เกี่ยงกันนักใช่ไหมคงต้องใช้วิธีนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนเห็นโหลนี่ไหม
เห็น
เห็น
โหลใบนี้จะถูกนำไปตั้งข้างตู้เย็น
อืม อืม
และจากนี้ไปใครเปิดตู้เย็นต้องจ่ายหนึ่งเหรียญ ใครใครใครจะเปิดตู้เย็นครั้งหนึ่งต้องหยอดเหรียญครั้งละสิบบาท
เออ
เงินทั้งหมดจะเอาไปเสริมค่าไฟรายเดือน ใครไม่หยอดก็ไม่ต้องเปิดตู้เย็น หากมีเงินเหลือในแต่ละเดือน จะเอาไปบริจาค
เออ
โอ้ยนี่ซีเรียสนะ ตลกกันอยู่ได้ แก่ๆกันแล้วนะ
ไม่อยากเล่นมุกเดิมเลยเดี๋ยวเข้าตัว
ยำเลยทีเดียว
อืม
อืมก็ได้นะ เพราะยังไงไงอ่ะ อาเนี่ยเปิดตู้เย็นน้อยอยู่แล้ว
ได้เพราะอาเลิกกินน้ำเย็นแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพ อาไม่ต้องเปิด
โอ้ยอาก็สบายใจได้ เพราะอาจะซื้อตู้เย็นมือถือ
จะคอยดู
อืม
สรุปยอดเงินในโหลของเดือนนี้
อืม
ได้ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาท
อ่า
แต่ อาออสต้องจ่ายเพิ่มอีกสามร้อยบาท
เฮ้ย
อานิกกี้ต้องจ่ายเพิ่มอีกสองร้อยแปดสิบบาท และอาบ๊อบ ซึ่งเป็นผู้ที่บอกว่าใช้ไฟน้อยที่สุด ต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ใจเย็น ด้วยเหตุอันใดลือทำไมอาจะต้องมาจ่ายเพิ่มกันอีกเนี่ย
นั่นสิ
อืม
นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องมาไขสื่อกันเลยทุกคน อายุก็ไม่ใช่น้อยๆยังจะขี้โกงกันอีก
ก็เราทำตามกติกาทุกอย่างแล้ว
อืม
ทำไมต้องจ่ายเพิ่ม
ทำตามกฎกติกาใช่ไหม งั้นดูนี่
อืมอืม ว้ายมีกล้องปิดวงจรด้วยเหรอ
วงจรปิด
วงจรปิด
อันนิกกี้ อันนิกกี้
คร
ดูนี่นะ
ับ <laughs> มีหนวดขาวด้วย <laughs> นั่นไง มีกล้องปิดวงจรกับเขาด้วย
ของฉัน
เอาเลย
เออเออปวดฉี่ละไปห้องน้ำดีกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ปวดหน้า
เฮ้
เออน่ะ
ย
เดี๋ยวเอาห้องน้ำมาไว้นี่กันแล้วกัน
เออ นี่ เฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้โห คลุมมาเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคลุมมาเลย
ว่าแล้วผ้าขนหนูผืนนี้หายไปไหน
มันก็ไม่เหมือนไม่เหมือนเราเท่าไหร่นะเนี่ยไปห้องน้ำ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ชัด
อยู่ปากซอยแล้ว
ไอ้กล้องเนี่ยไปติดตอนไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ทำอย่างเงี้ยเสียผู้ใหญ่หมดเลย
ใช่นี่เอากล้องไปแอบติดอย่างเงี้ยถือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะไปห้องน้ำเดี๋ยว
เงียบเลยอะบ๊อบ เป็นพี่คนโตอะหนักสุดเลยแทนที่จะเป็นตัวอย่างให้ทุกคน ความดีเราทำได้ การเสียสละ การเห็นแก่ส่วนรวมเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราควรเริ่มจากที่บ้าน และสิ่งดีๆ จะติดเป็นนิสัย จากบ้านไปสู่สังคมนะคะ
จริงครับ
จริงครับ